โอ้
ไปแล้วอุ้ยเกือบ
ดีนะโดดชนนี่อุ้ยปลาอะไร
โอ้
โอ้
ยพี่น้อง ของแท้แล้วรอบนี้
มาแล
อีแป๊บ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 
้ วโห ปลาสร้อยด้วย
ไปพี่น้อง ปลาขาว8 ศอก 2 เซนครึ่ง N20 ครับผม วางไว้คนเลย
ไหลไปมัน
อะไรแล้ว
ระวังไหลนะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันครับกับบรรยากาศขึ้นฟ้าขึ้นฝนครับผม ปลาจะเป็นจังได
ขี้มีขี้หมกเต็มเลย ดึง
<laughs>
อุ้ยปลาอะไร โอ้ตะเพียน
ตะเพียนพี่น้อง ยุบยุบยุบเป็นปลาใหญ่
คิดว่าปลาโต <laughs> ยอยวบเลยอะ
ปลาครับผม
คิดว่าปลาแดงปลาอะไร
ใครอยากจะย่อกระทักเข้ามาพี่น้องย่อดำย่อขาวกระโปรงยกย่อกองแกงอลูมิเนียมกระทักเข้ามาได้พี่น้อง หรือพี่น้องทั้งสปป.ลาวก็มีบริการจัดส่งคือกันครับผม ส่งไปลาวก็ได้แต่ขนส่งนะครับบางคนส่งเขาก็เก็บปลายทางบางคนส่งเขาบ่เก็บปลายทางนะครับทางพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับ ต้องไปถามคนส่งเมืองก่อนครับ ว่าเขาเก็บบริการแบบใดครับ บริษัทมาได้บ่ไหนก็ใจเย็นๆเด้อครับโดยเฉพาะยอดสองสั้นครับ เป่าเร่งไฟยังให้พี่น้อง
โอ้ไปแล้ว
ผิดไปแล้ว อีแป๊บ
มันคือกับหมุน
<laughs>
เพิ่งจะมาลงอ่ะ
เพิ่งยกได้3 ทีครับเนี่ย
อันเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ร้องขึ้นไปอ่ะ เพิ่งมา ถึงแล้วเนี่ย
นี่
ไปตั้งเลยไปตั้งเลยไปตั้ง
โยโดดโชว์นาทีไปพี่น้อง <laughs> กำลังวานเข่าแล้ว พูดไปแล้วอีแตน
ไปเลยแตนเรา ไปตั้งเชียงแล้ว ตั้งยอแล้ว
ไปลงมงลงบาทน้ำกันล่ะครับพี่น้องก็โทรส่วนกันครับบางคนไปคล้องอะไรมันพอติดกับโทรเอิ้นกันนะครับ
อุ้ยปลาอะไรอ่ะอุ้ยไปแก้วนู่น
ไปพี่น้องบ่ทันหรอก
ทันมันไหมอ่ะ
ทันปลาใสบ่ มีปลาใสก็ยังดี
นี่ดิอุ้ย
<laughs> ไปแปะพี่น้อง
โอ
นี้
ตัวเบลเลอร์เลย
่ อีแปดอีแปด
ที่บุ๋ยนี่คืออีแปบใช่ไหม
บ่ทันมันหน่อยปลาตะเพียน
เออปลาตะเพียนอะไรอีบุ๋ยไว้เนี่ย
เป็นบุยในพี่น้องขางย่อครับ ปลายังพี่น้องรอบนี้มีบ่
ดึงแล้วดึงแล้ว
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ดึงแล้วนั่นอุ้ยอุ้ยโดดออกไปอีก
โอ้ตัวปลานี่พี่น้องเอ้ย
ตัวปลาตัวเบลเลอร์เลยอะ
3 ตัวตัวงามอยู่ครับ พอฝูงใหญ่ๆบ่พี่น้อง เดี๋ยวมาดูน้ำกันครับตึกบ่ตึกตึกตึก
ดึกแล้ว ดึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว อุ้ยปลารด
โอ้
อุ้ย
ไป
ปลากระทิง
ปลากระทิงพี่น้อง
ปลาหลายงู
โอ้ลายคืองามเถอะละ
<laughs> สีแจ่มแจ่มไหมคืองูเหลือมเว้ย
ปลากระทิงพี่น้องเอ้ย
ดึงมันออก โอ้ยเกี่ยวเลยอะ
ตัวน้อยครับเนี่ย
อันนี้ไซส์น้อย
นึกว่าปลารดครับ
เดี๋ยวลูกเดียวใจเย็นใจเย็น
เออ แก้วกันนี่นะ
ดันออกเลยปื๊ดปื๊ด
ดุนเสียบ ตาย่อพอดี
ได้ปะ ค่อยๆปิ้นไป
ตัวนี้ก็นี่ก็ยังจะไปต้ม ไป
ใหญ่กว่านี้ก่อนมาสั่น ติดติด
ปลากระทิง
อืมอืมอืม
สี่โตพี่น้อง โอ้ยปุกลุกอยู่ เล็กเติบเหมือนกันนะครับพี่น้องนำนี่ มิด
ท่วมหัวไปเลย
รวมหัวไปละ ถึงแห้งนะ มีบ่มีพี่น้องรอบนี้ ตึกบ่ตึก
อุ้ย อีซก ใช่ไหม
กระสูบ
กระสูบปะ
โอ้ยตัวไงพี่น้อง
ตัวโต เลยอ่ะ กลางยอเลยจ้าพี่น้องเอ้ย
ตึกเดียวเลยครับไปเลย
ปลายังบ้วน นั่น <laughs> ใส่ลูกนุ่นน่ะ
เห็นนะ แต่ว่าตัวใหญ่อะคือเรา แย่งหมูมาเลยพวกแย่งปลาแดงพี่น้อง โดดบ่โดด ตึกบ่ตึก
ดึกแล้ว
นี่ด
นี่เด้อุ้ยปลาคุยลามไหม
ิ มาอีกแล้วพี่น้อง
ปลาคุยลามมันแต่ตัวงามๆ
กระดุนกำลังปิ่งแสบพี่น้อง ปิ่งไม่หอนๆพี่น้องปิ่งกับตำบักทั่วตำบักแตงครับข้าวเหนียวจ้ำ ตึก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 
ดึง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 มาแล้วอุ้ยเกือบ นี่ปลาขยงมาแล้ว
สองตัวพี่น้องไปกันแย่
ติดติด
เห็นปลากระแยงแล้วมันก็ตื่นเต้นพี่น้องเลย
<laughs> ตัวสวยอยู่
ตัวมันใหญ่ กูพี่น้องเลยปลากระแยงนะ
แอบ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 อยู่ ใช่รถ อย่างนั้น
ปลายังพี่น้องรอบนี้มีบ่มี
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
กระแยงบ่กระแยงบ่ กระแยงบ่
นี่ ปลาสวยสวยเกตที
ใส่เกตทีมากพี่น้อง
เนี่ยมาแล้ว ตัวเดียวกันนะบ่
ตัวเดียว
<laughs>
ก็เป็นกำลังใจให้โยพี่น้องตัวเดียว
แต่ตัวโตอยู่นะ
ยุบแล้วยุบแล้ว อย่างดีเอาเงี้ยเอามูมานั่นครับ โอ้คือหายไปได้ปากกระแง่งพี่น้องเลย
มาทีเดียว
บ่เอาตัวน้อย บาท3บาท4บ่มาเด้อบ่มาตัว2ตัวนี่บ่
เอา
โอ้
ไปต่อหน้าต่อตา
โดดผ่านหน้าผ่านตาไป
รถ นั่นน่ะ
โดด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้5 6ตัว มีแต่ตัวบิ๊กๆทั้งนั้นเลย
มาแล้วจ้า แดดก็มาบาดนี้
แม่นแล้ว มาไหวแล้ว
เอาอีแปะ
อุ้ยไม่อีแปบแล้ว
เห็นตัวเดียวเลยเห็นแปะหัวเสียพี่น้อง โอ้ปุ่มใหญ่พี่น้องรอบนี้
เป็น10อะ
โดดบ่โดดโดดบ่โดดตึกบ่ตึก
ตึกแล้วตึกแล้ว
สอง โดดบ่ ตึกบ่ตึกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยอุ้ยเกือบเกือบ เอา
หลอดฟองขาดไปฮะ มีอยู่มีพี่น้องรอบนี้ ตึกแล้วตึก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 
ตัวนั้นแหละอุ้ย ไอ้ตึกตึกในหัวเสียบอ่ะ ล่วงแล้ว
โอ้แดดแล้วพี่น้องอ่อนอบเอาเลยครับ
ฝนจะเทมาอีกปะ หึมดิ
บ่หึม ตึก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  ตัวเดียว
นั่นดิ
โอ้โห ตัวนี้พี่น้องตึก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 นี่ กระด้าม ของแซ่บพี่น้องผักกระด้าม
หึม โอ้
ก็สิฝนน้ำพี่น้องยังโดน ตึกไปแล้ว
โอ้ไปแล้วไปไปแล้ว
ไปแล้ว
เหลือไว้ให้สองตัว
บรรยากาศห้องอบอ้าวขนาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มันก็ตกมือสองมือแหละครับฝนอยู่ทางนี้แต่มันตกบนแห้ง หลงไม้ตัวหนึ่ง
ปลาคุยลาม
มันมาเป็นฝูงพี่น้องมาทีละตัวพุ่นล่ะ โดดบ่โดด ติงบ่ติง หนึ่งตัว
สอง
สองตัว สามกับปลาสามมุมหน่อย ตึกบ่ตึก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 
3โอ้4ตัว
จะรุ่นใหญ่พี่น้อง ตีในมือฮะ ตึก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 อร่อย
แต่ปลาโดดไม่ได้
กลุ่ม พี่ล่าง ไปแล้วอุ้ยเกือบ
โอ้ ดีนะโดดชนนี่อุ้ยปลาอะไร
โอ้
โอ้
ยพี่น้อง ของแท้แล้วรอบนี้มานี่
นี่ ตัวเบลอเลย
โอ้โห
อ้วนปุกลุก โอ้ย
โคตรปลากระทิงพี่น้อง
โอ้ยแม่ตัว ดิ ดับเบิลเลย
พุ่นนะ
ดูไหม ตัวเบลอเลยอะเป็นโลเลยนี่
<laughs> ปลากระทิงไงพี่น้อง มันปลาอย่าง
ตัวแรกคิดว่าปลาคอมันคือบโดด เอา
มาอีกบ่ ไปบ่ปล่อยมันไป
ปล่อยไปก็ได้ มันกำลังไข่มันอะ
เป็นยังไง
พอดาวไปล่ะ อุ้ยโดดแล้วโดดแล้ว เอา
รู้ปังขาดครับผม
มันมีป่องขาตรงไหนอีก เพราะว่าดามแล้วนะตรงข้างๆ
เนาะจับได้บ่เนาะ เดี๋ยวปล่อย ไปพี่น้องไข่เต็มท้องแล้วเลยครับพุ่นนะ ออกมาบ่เนาะนี่ โตมันหน่อยๆครับ โอ้
จับทางหัวมันขึ้นมาเลย
มือ ไป
ปล่อย
ทำไมยังมันขึ้นยกคนเดียวมันตื่นนะครับพี่น้องนี่
ท้องเลยนะโอ้ยไข่
ไข่เต็มท้องเลยครับผมไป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 
ไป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 
ปล่อยไปพี่น้อง ยกประมาณชั่วโมงนึงพี่น้องนี่ <laughs> ต้องกลับแล้วครับผมต้องกลับแล้วเพราะว่าต้องไป แพ็คของส่งครับ เดี๋ยวถึงได้อยู่พี่น้อง สั่งไว้จะโดนมันนี่สดของเดี๋ยวต้องกลับไปแพ็คของแพ็คอย่างนะครับ พอได้กินอยู่พี่น้อง
ปลาขยงไหมสะออนปลาขยง
แป๊บนึงกลับเฝ้ากลับพี่น้อง ปลากระแยงครับ
หลายตัวอยู่ด้วยล่ะ
มีตัวใหญ่ครับได้หา6ตัวพี่น้องก็ได้แกงได้แกงพอดีแล้วครับ
ตัวใหญ่
อิ่มพอดีสองคน ไปแปดก็ลงมาตัวหนึ่งก็ติดไปเรื่อยๆครับ ตัวใหญ่เต๋อพี่น้องปลาโค
นี่ปลาขยง เอ็นเนี่ย
6ตัว ปลากระแยงพี่น้อง ประมาณ2 โลอยู่แล้วครับมันนี่ ครับจังได้เดี๋ยวพอคลิปหน้าครับจังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้พี่น้องครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม